การสอบสัมภาษณ์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งด่านที่สำคัญในการสมัครงานต่างๆ โดยเฉพาะงานราชการนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ PumdooZA Channel กับพี่ปูค่ะ วันนี้ค่ะพี่ปูมาพูดถึง 5 ข้อห้ามในการสอบสัมภาษณ์เป็นยังไง ไปดูกันค่ะ มาพูดถึงเรื่องการสอบสัมภาษณ์นะคะ การสอบสัมภาษณ์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งด่านที่สำคัญในการสมัครงานต่างๆ โดยเฉพาะงานราชการนะคะ ด่านนี้จะเป็นด่านที่เราจะได้เจอกับ อนาคต ผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าของเรานะคะ เขาจะเห็นเราตั้งแต่หัวจรดเท้า ตั้งแต่การเดิน การนั่ง การแต่งตัวบุคลิกภาพต่างๆ และการพูดของเราค่ะ พี่ปูมีข้อ ที่เราไม่ควรทำนะคะ ทั้งหมด 5 ข้อที่ห้ามทำเด็ดขาดในวันที่เราสอบสัมภาษณ์ ไปดูกันนะคะ 1 ค่ะ ห้ามมั่ว ห้ามมั่วเป็นยังไง เวลาเราสอบสัมภาษณ์ค่ะ ผู้ที่สัมภาษณ์เรานะคะ ก็จะมีคำถามต่างๆ นานามากมายเลย ที่จะมาถามเรา อะไรที่เราไม่ทราบหรือไม่รู้ ห้ามมั่วเด็ดขาด เพราะว่าเขาจะทราบนะคะว่าสิ่งที่เขาถามอ่ะ บางทีเขารู้ด้วยซ้ำว่ามันควรจะตอบว่ายังไง ไม่ใช่ว่าถามเพราะอยากรู้นะคะ แค่อยากรู้ว่าเราจะตอบเขาแบบไหนยังไง ถ้าเราไม่ทราบก็บอกเขาไปว่าไม่ทราบ ไม่มั่นใจก็บอกว่าไม่มั่นใจนะคะ อย่ามั่วไม่ดีนะคะ ไม่เอา 2 ค่ะ ห้ามเถียง บางอย่างนะคะ บางทีเขาอาจจะจำลองสถานการณ์ เพื่อให้เรา อยู่ในสถานการณ์ที่คับขันนะคะทำให้เกิด อารมณ์ไม่ดีหงุดหงิด อาจจะไม่คิดตรงกับที่เขาพูดมานะคะ แต่เราก็ควรสงบสติอารมณ์นะคะ อย่าไปเถียงนะคะ ยิ่งเป็นวันแรกที่เป็นการสอบสัมภาษณ์ ถ้าเกิดไปเถียงนะคะ อาจจะเป็น อะไรที่น่าเพ่งเล็งตั้งแต่ยังไม่บรรจุเลยก็ว่าได้นะคะ 3 ค่ะ ห้ามอีโก้ คนที่มีอีโก้นะคะ บางทีเวลาเขาพูดอะไรมา เราจะเหมือนน้ำเต็มแก้วค่ะ มันก็จะดูแบบ ไม่รับในสิ่งที่เขาพูด เราควรจะถ่อมตนไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็รับฟังเวลาเขาพูด ถ้าเราอีโก้เมื่อไหร่มันก็จะมีความจุดประกายที่ เหมือนเราไม่รับอะค่ะ หรือถ้าพูดแบบให้มันดู ดุเลยก็แบบอวดดีอวดฉลาดอะไรประมาณนี้เนาะ ก็อย่าอีโก้แล้วกันสำหรับในการสอบสัมภาษณ์เวลาเขาสัมภาษณ์อะไรมาก็ถ่อมเนื้อถ่อมตัวนิดนึงนะ ต่อไปค่ะข้อที่ 4 ห้ามมีทัศนคติลบๆนะคะโดยเฉพาะคำถามที่เกี่ยวกับองค์กรที่เรากำลังจะสอบอยู่ อย่างเช่น น้องเคยโดนตำรวจจับไหมรู้สึกยังไงบ้าง โอ้ผม ไม่ชอบเลยครับจริงๆผมเนี่ยอยากจะเป็นตำรวจที่ดีนะครับแต่สิ่งที่ผมเจอมา อย่าพูดแบบลบๆให้พูดดีๆให้พูดอะไรให้เป็นเชิงบวกเข้าไว้นะคะทัศนคติบวก ต้องยึดให้มั่นนะคะการพูดอะไรในสิ่งลบๆเนี่ยมันจะทำให้เราดูลบลงไปด้วยนะ ข้อสุดท้ายค่ะ ห้ามพูดสิ่งไม่ดีของตัวเองเด็ดขาด ไม่พูดดีกว่านะคะอย่างเช่น ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหน ที่ทำงานเป็นยังไงบ้าง สมมุตินะสมมุติว่า ไม่ดีเงินออกไม่ตรง งานก็เยอะคนอื่นไม่ทำงานแต่เราทำอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย ห้ามพูดเด็ดขาดให้พูดแต่สิ่งดีๆไว้นะคะเพราะว่า คนที่สัมภาษณ์เราเขาจะมองว่า โหมัน กล้าพูดกับที่ทำงานเก่าขนาดนี้เลยเหรอ แล้วถ้ามาอยู่ที่นี่จะเป็นยังไง เพราะว่าคนที่สัมภาษณ์เราอาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าเราในอนาคตก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆกับ5ข้อห้ามที่พี่ปูบอกว่าอย่าทำเด็ดขาดในวันสอบสัมภาษณ์ ยังไงก็ดูเทคนิคอย่างอื่นด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็มีนี่นะคะที่พี่ปูทำไว้ในการเทคนิคการสอบสัมภาษณ์ลองดูตัวนี้ด้วยก็ได้นะคะควบคู่กันแล้วมีอะไรนะคะที่ไม่เข้าใจ พูดคุยหรือคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ